เอาละครับป้องสิรินได้เขี่ยเริ่มนะครับซึ่งเวลาหลังนะครับ มาที่เบิร์ดนะครับถ่ายไป ที่เบอร์8นะครับ ทิปมาตรงนี้ทันไหมเอ่ยอยู่ที่นัทนะครับตรงนี้จ่ายมาที่ตาได้ยิงไหมโอ้โหโดนปาดมาได้ครับลม เจ้าต้ามีโอกาสหลุดนะครับแย่มาได้ครับบอลอยู่ที่นก อ้าวเบิร์ดจากตรงนี้ก็แรงไปครับนัดไม่ทันนะฮะ แบงค์ทุ่มไปนะครับ ให้ทางด้านก๊อตยังไงเอ่ยครับคืนมาที่แบงค์สั้นไปเวฟตัดบอลได้หลอกสวยครับตรงนี้จ่ายมานะครับให้ที่นัด หมุนนิดนึงไปที่ต้า คืนมาที่นกนะครับดึง 1-2ยังดึงไม่อยู่นะครับ เปิดลูกนี้ก็แรงไปหน่อยครับโอ้โห ตั้งเกมมาใหม่ครับตอนนี้ มัสรุมครับได้ลูกทุ่มนะครับ แบงค์ทุ่มมาที่โอ้ ทุ่มในทุ่มออกเลยนะฮะ ทุ่มใส่นะครับ แบงค์ทุ่มมานะครับเวฟมงไว้ได้นะครับ บอลยังอยู่ที่เวฟอยู่ ดึงก็ โดนครอสนะครับ แย่ออกไปได้นะครับ อยู่ที่นกครับจ่ายสั้นไปที่ตาคืนมาที่นกดึง 1-2ถ่ายมาที่เบิร์ด เปิดไปให้กับปีโอ้โหอย่างนี้ก็ แรงไม่ได้ครับมงออกด้านข้างไป คืนมาที่ฟิวนะครับอ้าวตรงนี้ยังไงเอ่ยกับเวฟตัดบอลได้อ้าวไม่รู้กันกับนัดครับแม่ เกือบแล้วครับเกือบพลาดแล้วครับทางด้านมัสรูม ถึงเกมมาอยู่ครับตอนนี้ครับทางด้านป้องสิริน ถ่ายไปทิปมาที่ตั้ง พักออกไปได้นะครับเปิดมาตรงนี้ก็ยังติดผู้เล่นของ มัสรูมติวสกัดออกมาอ้าวตะกอนครับได้เดี่ยวแล้วครับมาแล้วครับที่บอลยิงตรงนี้ก็โอ้โห ตียังใช้เท้าสกัดออกไม่ได้ทันนะครับ เอาละครับตอนนี้ครับได้สวนคืนมาบ้างนะครับมัสรูม ไปที่ครอส ยังได้บอลอยู่ครับที่บอลดึงนิดนึง เอาครอสยังได้บอลอยู่ กระดุดแล้วก็ใต้แย่มาอยู่ที่นก เป็นลูกทุ่มของทางด้านป้องสลินครับ ทุ่มมานะครับฟิวตัดบอลได้ ลงมาหายไปที่แบงค์ตั้งป้อมยิงนะครับตรงนี้ก็ไกลไปหน่อยนะครับยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ทุ่มมาให้แบงค์ เล่นสั้นๆไปที่คอสมาที่โลมาเป็นชิงมาที่ฟิวยังได้บอลอยู่ เปิดโดมาครับโลมา ยังได้บอลอยู่ครับเปิดมาตรงนี้แต่ว่าติดยิงตรงนี้ก็โอ้โห วิ่งมาซัดด้วยเท้าซ้ายนะครับเจ้าบอลนะครับ บอลเหินข้ามคานไปนะครับ มาที่ BIRD ครับ ถ่ายไปที่บีนะครับ มองเพื่อนอยู่เปิดโด่งมานี่ก็ติดที่คอสยังได้ที่ตา ช่วยกันดีนะครับบาสรูป อ้าวตาเจ็บเปล่าโอ้โหเดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงนะครับตา เดี๋ยวไปดูเพื่อนนิดนึงหน่อยนะครับป้องสิรินนะครับ ตาน่าจะเจ็บอยู่นะครับ ไหวไหมเอ่ย น่าจะเป็นจังหวะแหย่เท้าเมื่อสักครู่นี้นะครับนะฮะ ก็มาสรุปนะครับเตะบอลทิ้งออกด้านข้างให้นะครับ ไหวไหมน่าจะยังไหวนะครับ นี่แหละครับน้ำใจนักกีฬานะครับทุ่มคืนให้กับทางด้านมาสรุป มองนะครับบอลตัดมาแต่ว่าเจ้าเวฟตัดบอลได้นะครับยังไงเอ่ยจ่ายลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ แบงค์ตัดบอลได้ถ่ายไปที่คอส ทำท่าจะส่งนะครับไม่ส่งนะครับ คืนมาที่โลมาจับไปหนึ่งหลอก1-2จ่ายลูกนี้ครับติดนก เหลวเล่นกันสวยครับ1-2อ้าวแย่งกันดีอ๋อยังได้บอลอยู่นะครับ บอลอยู่ที่บีนะครับเปิดมาตรงกลางที่ตา จ่ายมาติดลมอ้าว ใส่มือตะคุบนะครับตรงนี้แต่ว่า เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านมัสรูมนะครับเจ้าฟิลนะครับจะยิงเลยไม่เอ่ย ตั้งป้อมอยู่ครับตอนนี้นะฮะ ป้องตรินใช้กำแพง2คนนะครับนะฮะนัด กับตรงนะครับยิงลูกนี้ฝั่งลูกนี้ก็โอ้โหข้ามคานออกไปนะครับห่างเยอะพอสมควรนะฮะ เปิดด้านข้างมาที่เวฟ คืนไปที่ BIRD จ่ายไปที่บี จ่ายมาที่ต้าแต่ว่าโดนเจ้าแบงค์นะครับช่วยกันดีนะฮะ วิ่งแย่บอลออกไปด้านข้างมาที่นัดดึง1-2สวยครับ จะยิงไหมคืนบอลนิดนึงจ่ายมาที่ เวฟตะวันมาก็ติดเจ้าแบงค์นะฮะโอ้โหวันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแบงค์ ทั้งเกมรับนี่ตัดทางได้หมดเลยนะครับ รูปเกมนี้ถือว่ามัสรูมนี่ช่วยกันดีนะครับ มาที่โลมาคืนสั้นๆไปที่ครอส จ่ายกลับขึ้นมาที่แบงค์เปิดมา โอ้โหตีทุบออกมาได้นะครับ ได้บอลอยู่ต้าบอลอยู่ที่นก จ่ายเพื่อนโอ้โหเจ้าฟิวดักทางบอลได้ครับอ้าวบอลกระชากมาแต่ยิงไหมมาที่ฟิวคืนกลับมา ยิงลูกนี้ก็โอ้โหติดนกออกด้านหลังไปนะครับ โอ้โหนะครับแม่ ยังสกัดไม่ได้ครับนก ลงมาเปิดมานะครับปล่อยลูกให้เพื่อนตรงนี้โอ้โหแต่แบงค์ยิงนี่ออกด้านข้างไปนะฮะ โอ้โห ลูกสวนเล่นกันสวยเลยครับ ตีเปิดมานะครับยังได้บอลที่นัดจับบอลได้แต่ว่า อ้าว บางบอลอยู่ที่แบงค์ครับ สามลูกเสียไปเองครับแบงค์เป็นลูกทุ่มของทางด้านป้องสุรินทร์ขึ้นมานะครับดิวสกัดบอลมาได้ บอลอยู่ที่บี ขึ้นมาที่ตาเล่น1-2กันมายังได้บอลอยู่ครับมาได้ลูกเดียวยิงนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าต้านี่นะฮะ เล่นกันสวยครับสองคนกับเจ้าบีนะครับมีโอกาสพลิกมายิงในเท้าซ้ายนะครับ ตีเสมอให้ทีมไปแล้วครับ2-1นะเฮ้ย2-2นะครับ จบตานะครับหมายเลข23นะครับ เอาละครับเกมตอนนี้นะครับ บอลบังบอลอยู่คืนกับหลังมานะครับให้เจ้าบอลโดนแย่เข้าไป โอ้โห ลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่เวฟนะครับมาครับลากมาครับจ่ายมานะครับโล่งๆครับตรงนั้นนี้ลูกนี้ก็โอ้ปัดไปได้ครับผม โอ้ฟิวนี่ต้องวิ่งมาช่วยสกัดนะครับ โอ้โหเกือบแล้วครับเกือบโดนหน้านะครับ ดี ไม่ได้นั่งหลับนะ โอ้ ไปที่บอลครับเป็นหลุดนะครับตาวิ่งเบียดมานะครับโอ้โหบีนี่เตะต้องสกัดออกด้านข้างไปนะครับแต่เกมนี้เริ่มมันขึ้นทุกทีแล้วนะฮะ โอ้โห เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับวันนี้นะครับ บอลไม่ส่งนะครับโลมานะครับมาที่ฟิลนะ จ่ายคืนตัดมานะครับนกตัดบอลได้ดึงนิดนึงแล้วก็ โดนบอลแย่บอลออกไปได้ มัสโรมนี่จะหมดแรงเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นตัวเปลี่ยนนี่ไม่มีนะฮะ แต่ว่าก็ยังช่วยกันอยู่นะครับตอนนี้ บอลกับเจ้าต้านะครับออกด้านหลังไปนะครับ เป็นลูกตั้งเตะของมัสโรมครับเล่นสั้นๆมาที่ครอส มาที่แบงค์นะครับคืนมาที่โลมา จ่ายทะลุมา ฟิวได้บอลอยู่นะครับเล่นสั้นๆมาที่โลมายิงลูกนี้เลยนะครับก็แหม จะตีนะครับปัดไปได้ แบงค์หายไปที่ฟิว มาที่บอล ทำป้อมจะยิงนะฮะอ้าวลูกนี้ เป็นลูกฟาวล์นะครับตอนนี้นะฮะเป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน มัสรูมนะครับนะฮะ ก็ปีไปแย่นิดนึงนะครับนะฮะเป็นลูกฟาวล์ของมัสรูม จะได้ลูกฟรีคิกนะครับจะมีลูกสุดอะไรอีกไหม เจ้าบอลทำท่าจะยิงนะครับ เปิดมานะครับให้ลงมายิงลูกนี้ก็โอ้โห ถากเสาไปนิดเดียวเองนะครับแหมแต่ก็ได้ลุ้นเลยนะครับลูกนี้ ปกติจะเปิดเกมมาครับ เปิดโด่งมา เอานั้นได้บอลอยู่มีโอกาสยิงลูกนี้ก็เป็นไงโอ้โห แหม อยากคิดให้เพื่อนนะครับเจ้าเวฟแต่ว่า วิ่งตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้ฮะ โรมเปิดมาลูกนี้ บีพักอกยังได้บอลอยู่นะครับจ่ายสั้นๆมาที่เวฟ ดึงนิดนึงครับมาที่ตาถ่ายมาอ้าวเจ้าฟิวตัดบอลได้ ยังได้บอลอยู่นะครับลากมาอ้าวมาที่ก๊อตมีโอกาสตรงนี้ก็โอ้โห นี่ฮะเจ้าตา วิ่งมาสไลด์บอลได้ทันนะครับ วิ่งมาช่วยกันรับได้ดีนะครับอย่าเท้าสกัดไม่ได้ทันนะครับ ขยันมากนะครับวันนี้เจ้าต้านะฮะ คอสไตบอลยังแย่งกันอยู่นะครับที่ก๊อตอ้าวเจ้าเบสยังไงเอ่ยทันไหม โอ้ล็อกบอลได้สวยนะครับเกินมาที่นัท จ่ายไปที่นกนะครับ สายบ้างโอ้โห ลูกนี้ก็ ข้ามทางออกไปเยอะครับ ยิงด้วยเท้าน่าจะไม่ถนัดนะครับเท้าซ้ายนะครับ โลมเปิดมานะครับตรงนี้วัดโบงเสยให้เพื่อนแต่ว่า โอ้เจ้าบีปล่อยให้ผู้รักษาประตูนะครับ ตีรับง่ายๆเลยนะครับ ว ระวังกันด้วยครับระวังกันด้วยนะครับนะฮะเป็นลูกฟรีคิกของทางด้านมัสรูมนะครับอ๋อป้องสลินครับโทษทีจ่ายมาที่ BIRD BIRD คิดไปให้ตะหมุงไม่ถึงนะครับอ้าว มาถูกตัดบอลได้ที่เบอร์9จ่ายมาทันไหมโอ้โห ปั๊มบอลนะครับลงมาไปโดนผู้เล่น ตะนกมาช่วยไม่ทันอ้าวได้เปิดตรงนี้ก็ โดนฟิวสกัดมานะครับยังได้บอลอยู่ที่ฟิวยิงตรงนี้ก็โอ้โหปั่นออกมาได้ครับทางด้านตี โอ้โหเมื่อกี้มีโอกาสครับเจ้าฟิว ยิงในเท้าขวานะครับแต่ว่าเป็นตรงตัวของตีนะครับ ยังช่วยกันดีนะครับมัสรูมนะครับ แบงค์สกัดออกไม่ได้ทัน ต่อปีจะทุ่มนะครับป้องสิรินทุ่มมาสั้นๆที่ นกนะครับ ถ่ายมาที่ BIRD นะครับ ถ่ายไปที่เวฟเปิดเข้ากลางมานะครับ สกัดบอลไม่ได้ทันครับลงมายังอยู่ที่นก ยิงลูกนี้ก็อ้าวโอ้โหครับเจ้าโรมนะครับแหมกาจังหวะบอลพลาดนะครับ โอ้โห นำมาแล้วครับตอนนี้ป้องสิรินนะครับ3-2ครับเปลี่ยนตัวนะครับได้เลยครับโอ้โหนี่ฮะ นกนะครับยิงนะเบอร์7นะครับพอยิงแล้วบอกไม่ไหวนะครับรอลงมาแทนนะครับเบอร์22นะฮะ โอ้โหนี่ขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับป้องสิรินนะครับ แหมเมื่อกี้นี่เจ้าโรมพลาดไปนิดนึงนะครับกาจังหวะบอลผิดนะฮะ เริ่มต้นเกมกันใหม่ครับยิงลูกนี้ครับบอลแต่ว่า ติดเจ้าตานะครับยังได้บอลอยู่ที่ฟิว ถึงกลับหลังมาที่แบงค์ โอ้โหแบงค์นี่เปิดลูกนี้ก็ไม่ <laughs> ข้ามคานออกไปเยอะครับ มัสรูมนี่ เรี่ยวแรงนี่น่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ บองสุรินนี่จะได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับมีผู้เล่นเปลี่ยนตัวนะฮะ มัสรูมนี่ไม่มีเลยครับหรอจะยิงลูกนี้ก็โอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับ เอาครับตาโรมนะครับตั้งเกมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ดีพักออกมาได้แต่ว่าไปตอนที่กอสเป็นไงเอ่ย ผิวยิงนี้ก็อ้าวไปติดพวกเดียวกันเองโอ้โหแม่ น่าเสียดายนะครับเบอร์31ไปยิงติดเบอร์31เหมือนกัน เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงนะครับ ดูเพื่อนนิดนึงนะครับน่าจะเป็นเจ้าตานะครับ โอ้เมื่อกี้น่าจะโดน น่าจะยิงไปโดนตานะครับเมื่อกี้นะฮะ อ้าวเปลี่ยนตัวเลยครับตอนนี้เจ้าต้าบอกไม่ไหวครับน่าจะจุกนะครับ เปลี่ยนตัวได้เลยครับนะฮะ จะเปลี่ยนตัวไหมอ๋อต้าบอกยังไหวนะครับต้าบอกยังไหวนะครับ วิ่งได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งต้าบอกไหวนะฮะ เอาเปลี่ยนนะครับนะเจ้าแม็กลงมาแทนบีนะครับเบอร์1ลงมาแทนเบอร์8นะครับ อ๋อนี่นะครับน้ำใจนักกีฬานะครับนะคืนกลับหลังให้ คู่แข่งนะครับ ตั้งเกมกันใหม่ครับตีโยนดาวมา หลบครับต้องหลบตรงนี้ เดี๋ยวโดนหน้าอีก บอลจ่ายไปตรงนี้ฟิลทันไหมเอ่ยนะครับไม่ทันนะครับโอ้โห speed เต็มที่นะแต่ว่าบอลแรงไปหน่อย มาบอลอยู่ที่เวฟ ทำท่าจะทุ่มเข้าเวฟแต่ว่าปล่อยให้ต้าทุ่มแทนนะครับ ต้าทุ่มมานะครับ ลงมาตัดบอลได้นะครับมาที่ฟิวคืนมาที่คอสคืนไปที่แบงค์อีกรอบนึง ได้บอลอยู่ครับแบงค์ เบิร์ดโด่งมานะครับ โดนสกัดออกไปได้ครับเบิร์ด มาที่เวฟตายมาตรงนี้ไม่ทะลุนะครับติดตัวมา ลากมานะครับตรงนี้อ้าวนัดได้บอลนะครับเดียวกับประตูยังไง โอ้โห ลูกนี้เหลือเกินเลยจริงนะครับแม่ครับพลาดจะยิงด้วยเท้าขวานะครับดึงแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ ตรงนัดเบอร์9นะครับทำให้ทีมขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ4-2แล้วนะครับโอ้โห นี่นะครับจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนตัวนะครับแต่ทางด้านมัสรูมนี่โอ้แรงเริ่มหมดแล้วนะครับตอนนี้ตัวเปลี่ยนก็ไม่มี โอ้โหลูกนี้มีโอกาสโอ้โห ฟิววิ่งเข้าต่อๆนะครับแต่ว่าข้ามคานออกไป เนี่ยนะครับป้องสิรินนะครับ นัดที่แล้วนี่ก็ตามหลังมิดฟิลด์นะครับแล้วก็พลิกกลับมาชนะนะครับ นัดนี้นี่จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ได้บอลอยู่ในที่นี้โอ้โห หน้าจ่ายตรงนี้ก็ไม่เหลือนะครับ โอ้โหตอนนั้นนะครับยิงลูกเมื่อกี้นะค่อนข้างสวยงามนะครับ นะครับเป็นลูกฟรีคิกของมัสรูมนะครับ เหลือเวลาไม่มากนะครับตอนนี้นะฮะ อยู่ในช่วงท้ายเกมครึ่งหลังแล้วนะครับนะฮะแต่เกมนี้เริ่มมันขึ้นทุกทีนะครับตอนนี้นะฮะ ตามหลังอยู่2ลูกนะครับมัสรูม ตายไปนะครับที่ก๊อตยึกยักอยู่ เป็นตัวนะครับ เดี๋ยว ตัวตีหลอกนะครับแล้วก็ แต่บอลกระจายมานะครับที่แม็กอ้าวนี่สวยแล้วก็โดนตัดมาได้ที่บอลนะครับยังไงเอ่ยต่อมายิงอ้าวฟิวของโลกยิงนี้ก็โอ้โห สกัดออกมาได้นะครับแม่เปลี่ยนตัวครับทางด้านของ ป้องสิรินเดี๋ยวจะตรงกลางนะครับอาร์ตีตรงกลางเลย มาที่แม็กนะครับยิงตรงนี้ก็โอ้โหลงปัดออกมาได้แม่ตรงนี้ โอ้โหเสียดายครับพัดลมนะฮะ ประตูไม่มีนะครับแต่ยังมี BIRD นะครับกองหลังลูกเมื่อกี้นะฮะ เปลี่ยนตัวครับป้องสิรินนะครับเรียกเลยอาร์ต จะเปลี่ยนใครเรียกเลยครับ ตัตตานะครับออกมาพักนะครับแล้วก็อาร์ตลงไปแทนนะครับ โอ้โหนะฮะน่าเสียดายนะครับมาสรุป นี่นะครับต้องให้เจ้าฟิลนะครับขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าแล้วนะครับ เพราะตอนนี้นี่ครับทีมนะครับตามหลังอยู่2ลูกนะครับ แบงค์จ่ายมาที่โลมาสั้นๆนะครับยังได้บอลอยู่ แต่ว่าแม็กครับปั๊มบอลออกด้านข้างไป ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ2 นาทีนะครับนะฮะ อ้าวเจ้าเวฟมีโอกาสนะครับเดี่ยวกับยังไงเอ่ยถ่ายมาที่แม็กทันไหมยังทันอยู่นะครับ จ่ายมานี้ก็โอ้โหนะฮะลึกไปหน่อยนะครับ อ้าว เจ้าหล่อไปทำฟาวล์นะครับเป็นลูกฟรีคิกของมัสรูมนะครับ เอาละครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับตอนนี้คู่ต่อไปนะครับมิดฟิลด์กับโก๊แก่นะครับถึงสนามยังนะครับ มากันยัง โอ้ทั้งสองทีม <laughs> โอ้ยังไม่โผล่หน้าทั้งสองทีมเลยนะครับ เอาละครับกอดยีลูกนี้ก็ปัดมาได้ครับตีบงสามยิงอีกเรียบร้อยครับยังมีเวลานะครับไม่นะครับ โอ้โหไล่มานะครับเป็น3-4ครับทางด้านเจ้าแบงค์นะครับนะฮะ เบอร์3นะครับ ไล่ตีตื้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับเจ้าสีนะครับบาดเจ็บนะฮะเมื่อกี้นะครับน่าจะโดนหน้าหรือเปล่านะครับ
เตะกันเองไปยังไม่รู้เลย ที่นี่มัดรูมจะมงแม่งกระโดดเตะ
ครับโดนสกัดเมื่อกี้โดน เอาครับเมื่อกี้น่าจะเป็นเจ็บที่ข้อมือนะครับเมื่อกี้ปัดมาได้นะครับ แต่ว่าโดนเจ้าแบงค์ครับวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายนะครับ ตีตื้นมาเป็น3-4แล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับเกมนะครับเริ่มจะมันแล้วครับท้ายๆนะฮะ มาที่เวฟครับดึงนิดนึงอ้าวได้โดดเดียวยังไงเอ่ยตรงนี้ยิงโอ้โหนี่นะครับเจ้าเวฟนะฮะ เบอร์10นะครับ แหม ตามห่างไปแล้วครับเป็น5-3นะครับโอ้โหมาสรุปนี่เผลอแป๊บเดียวนี่พลาดแล้วก็ โอ้โหอยู่กัน 3-4 คนนะครับเอาเจ้าเวฟนี่อยู่นะฮะ จะเปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับป้องสลินนะครับเอานัดออกมาพักนะครับแล้วก็เอานกลงไปอีกรอบนะครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะ เอาละครับแม็กตัดบอลได้แต่ว่ายังติดแบงค์ทิปมาตรงนี้ก็โอ้โห ตีโยนโด่งมาครับที่เวฟแล้วก็มุมตรงนี้ โอ้โหนี่นะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับคู่ที่2นะครับโอ้โหนี่นะฮะสุดมันเลยนะ